มาต่อนะครับ โอเค ระหว่างที่กินเลยนะครับ ก็ มาดูนิยามปัญหากันนะครับ อันนี้เป็นปัญหาที่เรียกว่า Network Design Network Design เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างด้านหลังนะฮะแต่ว่า ดูก่อนเลยดีกว่าจะได้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมา formulate กันนะฮะ ดูโจทย์หน้า2เลยครับ หน้า2จะมีแผนผังอยู่อันหนึ่งนะฮะ อันนี้จะเป็น นึกถึงว่าเป็นเครือข่าย เป็นยังไม่ใช่เครือข่าย เป็น กลมๆเนี่ยเป็นสถานที่เนาะเดี๋ยวผมจะอธิบายไป formulate ไปด้วยเลยแล้วกันนะฮะ คือเรามี node นะฮะ node อยู่ input เนาะ อยากดราม่าแค่ไหนครับ เดี๋ยวจะ formulate ให้มันดราม่า ตามนั้นแล้วกัน ก็คือมี location นะ node location v1 v2 จนถึง vn เนาะ vn เนาะ อันเนี้ยเป็นหมู่บ้าน แล้วกันเนาะไอ้เส้นๆเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะฮะอันเนี้ยเป็นทางเกวียน มันอาจจะมีตัดกันในตัวอย่างของคุณนะฮะก็ถือว่าเป็นทางเกวียนที่ อันนึงวิ่งอีกอันนึงก็ มุดใต้ดินไปแล้วกันนะฮะ แต่เป็นคนละเส้นเนาะ โอเคทีนี้ก็มีคนบอกว่า ควรจะทำทางลูกรังให้หมดไปจากประเทศก่อน นะฮะ ทีนี้เส้นทางแต่ละอันเนาะ เรามีทางเกวียนอยู่นะฮะ ทางเกวียนเนี่ยเราจะ represent ด้วยเซตของ edge เนาะเป็น edge เป็นเซตของ UV นะฮะเรื่อยๆอะไรก็ว่าไปเนาะ โอเคทีนี้ อันนี้เป็น subset ของ V cross V โอเคไม่มีทาง ค่าใช้จ่ายที่เราเห็นตัวเลขนะฮะ สำหรับ A UV ใดๆเนาะ มีค่าใช้จ่าย CUV นะฮะ ค่าใช้จ่ายนี่คืออะไรนะฮะ ค่าใช้จ่ายเนี่ยจะเป็นการบอกว่าผมจะทำให้มันเหมือนกับในหนังสือนิดนึงนะฮะจะได้พอไปดูหนังสือจะไม่งงเนาะของเรา edge VI กับ VJ เนาะมีค่าใช้จ่าย C VI แล้วก็ VJ ค่าใช้จ่ายเนี่ยคือการอัปเกรดถนนลูกรังให้กลายเป็น ลาดยาง เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ นะทีนี้ เราต้องการ เลือก เซตของ edge นะฮะ ที่ รับประกันว่า เป็นเซตเรียกว่าเซตของ edge E prime นะฮะ สำหรับทุกๆคู่ VI VJ เนาะมี path ถึงกัน มีข้อแรกนะมี path ถึงกัน โดยใช้เส้นเชื่อม ใน E prime เท่านั้นนะ และข้อ2อยากจะประหยัดอันแรกเงื่อนไขแรกคือ connectivity คุณอยากให้มัน ไปถึงกันได้หมดเนาะโดยไม่ต้องใช้ทางเกวียน ประมาณนี้เนาะคือเราเลือกเอทมาที่บอกเอ้ยทำลูกรังทำไม่ใช่ทำให้เป็นทางอะไรทางลาดยางเนาะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เราประกันว่าทุกคู่ไปมาหาสู่กันได้โดยใช้ทางลาดยางอย่างนี้เนาะแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่ำสุดครับ คือค่าใช้จ่ายรวม ซัมของ อะไรนะ E ที่อยู่ในเซต E เนี่ยนะฮะของ ผมใช้ UV ไปแล้วกันมามันเหนื่อยเหลือเกิน CUV เนี่ยนะฮะต่ำสุด โอเคนะฮะอันนี้คือปัญหาของเราเนาะ อันนี้ output อยากได้เซต E นะฮะเซตของ A นะที่รับประกันว่าทุกคู่ไปมาหาสู่ถึงกันได้โดยใช้เส้นเชื่อมใน E prime เท่านั้นนะฮะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายรวมต่ำสุด โอเค พอนึกปัญหาออกแล้วเนาะ ลองดูข้อ2ครับลองเลือกเส้นเชื่อมเส้นของเส้นเชื่อมที่1คือค่าใช้จ่ายต่ำสุด น้ำหนักรวมต่ำสุดนะฮะแล้วก็ ทุกคู่สามารถไปมาหาสู่กันได้โดยผ่านเส้นเชื่อมที่คุณเลือกนี้เท่านั้นนะฮะลองดูว่าค่าใช้จ่ายคุณเท่าไหร่นะครับดูตามแบบฝึกหัดเลยนะฮะ ทำมือดูก่อนดูซิว่าทำยังไงทำได้ไหม เรามาดูนิดนึงครับสมมุติว่าผมเวลาเลือกสมมติผมเลือกแบบนี้เนาะ เลือกแบบมั่วๆผมควรจะเลือกไงผมควรจะเลือกอย่างนี้ไหมมาดูตัวอย่างเนาะสมมติว่าผมเลือกเส้นนี้ เลือกเส้นนี้แล้วก็เลือกเส้นนี้ผมควรจะเลือกอย่างนี้ไหม เพราะว่าอะไรทำไมผมไม่ควรเลือกแบบนี้ คือถ้ามี cycle เนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรให้ใครเดินถึงใครได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมเอาเส้นไหนออกก็ได้มันก็ถูกลง ใช่ป่ะ มันไม่ควรจะอันนี้เนาะ อย่าลืมบอกครับค่าใช้จ่ายนี่ มากกว่าศูนย์เนาะ อันนี้ก่อนเนาะ นะเพราะฉะนั้นผมไม่ควรจะ เลือกให้มันมี cycle เนาะทีนี้ ผมเลือกอย่างนี้ได้ไหมสมมติผมเลือกไปเลือกมาเลือกแบบนี้โอเค อันนี้เป็นคำตอบผมได้ยัง เพราะว่าอะไรครับ
ยังไปอีก
มันยังไปกันไม่ได้ใช่ป่ะมันอาจจะต้องเติมอย่างนี้หน่อยเนาะประมาณนี้เนาะ ถ้าอย่างเงี้ย เยอะเกินใช่ไหมโอเค เพราะฉะนั้นข้อสังเกตของเรามี2ข้อนะข้อแรกก่อนที่เราจะไปไหนไกล หนึ่งคือไม่ควร เลือก e prime ให้ มี cycle ข้อ2คืออะไรครับ e prime นะควร ต้องเชื่อม ทุกโหนด ก็คือกราฟต้อง connected ละ ก็คือVE prime ถ้าเรามองว่า VE prime เป็นอีกกราฟหนึ่งเนาะต้อง connected เข้าด้วยกัน นะ เพราะฉะนั้น e prime มันควรจะเป็นอะไรครับ มันคืออะไรที่เรารู้จักแล้ว มันควรต้องเป็น กราฟอะไรครับที่ connected แล้วก็ไม่มี cycle คือ ใช่ครับ แล้ว observation แรก E ต้องเป็น tree เนาะ ซึ่ง tree แบบนี้เราจะเรียกมันว่า spanning tree เป็น tree ที่ไป ทุกโหนด ไอ้คำว่า spanning เนี่ยคือทุกโหนด นะคำว่า spanning นี่เนาะโอเค อ่ะ เรารู้อย่างหนึ่งแล้วต้องเป็น tree แล้ว เพราะฉะนั้นปัญหาเนี้ยที่เราจะทำเนี่ยนะฮะ เราเรียกว่ามันเป็นปัญหา <coughs> minimum weight spanning tree จากเงื่อนไขที่เราบอกเนี่ยเงื่อนไขเริ่มต้นมันไม่ได้บอกเลยว่าต้องเป็น tree เนาะแต่ด้วยอะไรต่างๆ เราก็ได้เป็นปัญหาที่ minimum weight spanning tree บางทีก็จะละคำว่า weight นี้ไปนะฮะเพราะว่า มัน minimum ก็ต้อง minimum cost บ้าง minimum weight บ้างอะไรก็ว่าไปเนาะ โอเค อ่ะทีนี้ถ้าเราอยากได้ minimum spanning tree เราควรจะทำยังไง มีวิธีจะทำได้ไหม เรามาดูไอเดียนิดหนึ่งสมมติว่าผมเลือกแบบนี้ ผมควรจะเลือก19ไหม ผมเลือกนี้ผมควรจะลบใครออก19เพราะอะไรครับ แม่งแพงใช่ไหมเนาะผมไม่ควรจะเลือก19อ่ะงั้นผมควรจะเลือกใครอ่ะเริ่มต้น เริ่ม13ก่อนเนาะโอเคเลือก13อ่ะ แล้วไงต่อ10ไงต่อ4 5 2 4ทำไมไม่เลือก4มันทำได้หลายวิธีครับ ผมเลือกมั่วๆนี้ก็แบบหนึ่งทางนี้เราทำได้คือเราเริ่มจากใครสักคนเราอยากให้มันคือ hint ของเราเนี่ยมันเป็น spanning tree ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้น คุณสามารถเอา solution ของเราอะมาเป็น hint ได้ครับหนึ่งก็คือถ้าเราอยากได้ spanning tree เราควรจะเริ่มจากใครสักคนเช่นเริ่มจาก A ใช่ไหม แต่เราค่อยๆขยาย tree ของเราจาก A ไป ทีนี้ในการขยาย tree เนี่ยเราควรจะ ตอนนี้เรามีแค่ A ใช่ป่ะเราควรจะขยายไปหา13หรือไปทาง19 13เพราะอะไรครับ มันดูถูกสุดใช่ไหม เราก็13อ่ะจากตรงนี้เราควรขยายไปทางไหนครับ ถ้าเราใช้ philosophy เดียวกันคือพยายามขยายให้ประหยัดสุด4ใช่ไหม ควรจะไปไหนต่อ5ใช่ไหม ควรไปไหนต่อ2คุณไปไหนต่อ3คุณไปไหนต่อ คุณจะเลือก edge นี้หรือ edge นี้ นี่เนาะ โอ้ผมโง่ นี่เนาะ ประมาณนี้นะโอเคนะฮะ เพราะฉะนั้น วิธีนี้คือวิธีหนึ่งที่ทำได้คือคุณค่อยๆค่อยๆพองไปเรื่อยๆคือค่อยๆหา อันนี้มันจะคล้ายๆ Dijkstra ถ้าคุณนึกนิดนึงเนาะมันเหมือน Dijkstra เลยก็คือ ทำไมครับคุณดูว่าใครที่ยังไม่อยู่ใน tree ใช่ไหมแล้วค่าใช้จ่ายในการต่อเข้าไปใน tree ถูกที่สุดเป็นใครก็เติมตรงนั้นเข้าไปนะฮะ จริงๆอันเนี้ยอันกรเนี้ยชื่อ Prim algorithm เดี๋ยวผมจะสรุปให้ทีแต่ว่า ในงานวิจัย Dijkstra ที่นำเสนอ Dijkstra algorithm ที่เราพิสูจน์ไปเนี่ยก็เสนออันกรนี้ด้วยเหมือนกัน คือ paper Dijkstra เนี่ยเป็นอะไรที่บ้ามากคือ paper เดียวมี2อันกอแล้วเป็นอันกอที่แบบใหญ่ยิ่งใหญ่มาก2อันอยู่ใน paper เดียวกัน ที่แบบ ตอนที่เขาเขียนว่าเออนี่ปัญหาง่ายๆในกราฟที่ฉันแก้ได้นะอะไรประมาณนี้นะ คือโคตรโหดอันนี้อันกอหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราสรุปอีกทีเนาะอีกอันกอนึงครับ อันกอแรกนี่คือค่อยๆงอกเนาะอีกอันกอหนึ่ง เราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องทำให้มันเป็น tree ก็ได้ เราเน้นของถูกก่อน เน้นของถูกทำไงครับ เลือกของถูกสุด2อ่ะไปไหนต่อ3ไปไหนต่อ อันนี้ควรเลือกไหม ไม่ควรเลือกเพราะว่าอะไรครับ มันไม่ได้ tree ใช่ไหมโอเคก็ควรเลือก4อ่ะ ไปไหนต่อ5ไปไหนต่อ6มีไหมไม่มี7ได้ไหม อันนี้ควรเลือกไหมไม่ควร8ควรเลือกไหม ไม่ควร9ควรเลือกไหม ควร10ควรเลือกไหม ไม่ควร11 12 12อ่ะ 13มีไหมไม่มี13แล้วก็ที่เหลือก็เลือกไม่ได้แล้วเนาะนะอันนี้ก็อีกอันกรหนึ่งคือเน้นของถูก ไล่ตามของถูกแต่ว่ารับประกันว่า ของถูกที่คุณเลือกเนี่ยอย่าให้มันมี cycle เห็นไหมฮะ โอเค อันนี้อีกอันกรหนึ่งนะฮะ มีอันกรที่3ครับ อันกร3นี้จะดิบเถื่อนนิดนึงผมจะระบายด้วยเริ่มด้วยสีเหลืองก่อน คือผมเป็นคนตะกละครับผมแม่งเลือกหมดเลย เนี่ยเลือกหมดเลยแล้วมันดีไง ผมตะกละครับผมเลือกหมดเลย นี่ผมควรจะทำไงครับ แต่มันแพงเกินใช่ไหมผมลบของแพงก่อนลบอันไหนดีครับ19อ่ะลบไป เดี๋ยวนะจึ๊บ เฮ้ย ทำอะไรผิดวะ อ๋อโอเคอ่ะ19แล้วไงต่อครับ ลบใครใต้ต่อได้อีก19แล้วก็12ลบได้ไหม ลบได้ลบไป12ใครต่อครับ13ลบได้ไหม ไม่ได้เพราะอะไรครับ กราฟขาดแล้วใช่ป่ะลบไม่ได้ก็ไม่ลบอ่ะ ไปไหนต่อ10 10ลบได้ไหม ได้ก็ลบ9ลบได้ไหม ไม่ได้8ลบได้ไหม8ลบได้ก็ลบ7ลบได้ไหม ได้6มีไหมไม่มี5ลบได้ไหม ไม่ได้4ลบได้ไหม4นี้ลบได้ไหม ไม่ได้4นี้ลบได้ไหม ได้ หมด ได้กราฟเดิมกลับมา โอเคไหมฮะอันนี้ก็อีกอันกรหนึ่งโอเคไหมฮะ โอเคคือปัญหา minimum spanning tree เป็นปัญหาที่น่ารักมากก็คือคุณคิดอันกรอะไรมาที่มัน greedy ครับไม่ถูกเกือบหมดครับ ไม่เป็นปัญหาน่ารักใครๆก็ชอบมันครับ เนาะ เพราะฉะนั้นgreedy strategy ที่มันแบบ มันเป็นปัญหาที่ดีมากครับ คือคิด greedy มายังไงแม่งถูกหมดเลยนะครับจริงๆมีอีกนะครับมีเป็น10แบบเลย นะอันนี้ แบบแรกเนาะ ก็คือ อันกอร์จะเป็นแบบนี้นะครับผมจะเขียนไว้เป็นทางการก่อนเนาะก็คือ สร้างขยะให้ tree T นะประกอบไปด้วย vertex ใดๆก็ได้1 node ใดๆ นะหา node ที่ ที่ไม่อยู่ใน T นะที่ ค่า ใช้จ่าย ในการเชื่อม มายัง T น้อยสุด นะทำไปเรื่อยๆนะฮะ อันที่สอง นะฮะ ให้ tree เริ่มต้นจาก tree เป็น empty เลย นะแล้วก็ พิจารณา edge ตามลำดับ น้ำหนักนะฮะ cost จากน้อย ไปมากเนาะ เห็นไหมฮะถ้า สามารถ เพิ่ม edge e เนาะ e ลงใน T ได้ โดยไม่เกิด cycle ก็เพิ่มมัน เพิ่ม e ทำไปเรื่อยๆ เห็นไหมฮะ อันสุดท้าย ที่เราดูเมื่อกี้นะฮะโคตรเถื่อนเลยนะฮะก็คือ ไล่ลบ edge ตาม cost นะฮะจาก มากไปน้อยเนาะ ถ้าลบได้ ลบได้คือลบแล้ว กราฟ ยัง connected อยู่นะฮะ ประมาณนี้เนาะเนี่ยสาม strategy นี่นะฮะ ได้ minimum spanning tree หมดเลยนะฮะขอใส่ชื่อให้มันนิดนึงเนาะ อันเนี้ย คือ Prim's algorithm นะฮะ จริงๆเป็นของ Dijkstra ด้วยนะฮะ Dijkstra ก็ทำเหมือนกันนะ เวลาจะเขียนชื่อ Dijkstra ถ้าใครงงว่าจะเขียนยังไงนะก็ IJK D I J K S T R เป็น Dijkstra เหมือนกันนะฮะ เรียกว่าอะไร Dijkstra second algorithm อันที่สองนะฮะชื่อ Kruskal นะฮะ Kruskal algorithm อันที่สามชื่ออะไร ไม่มีชื่อครับมัน ไม่มีใครเสนอโลกจิตจัดแต่เราเรียกว่า reverse delete นะฮะ เรียกว่า reverse delete นะฮะมันชื่อมันเป็นประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวจะพิสูจน์ว่าสามอัลกอเนี่ย นะฮะให้คำตอบที่ถูกต้องคือได้ minimum spanning tree โอเคไหมฮะ ประมาณนี้เนาะ จะ implement ยังไง เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ ตัว Prim algorithm เนี่ยนะฮะ implement ด้วยวิธีเหมือน Dijkstra algorithm นะฮะ ก็ได้ ทำแบบหนึ่ง อันนี้ implement ยังไงก็ขั้นแรกต้องเรียง edge ก่อน แล้วก็ งานหลักของอัลกอ Kruskal ก็คือจะเช็คว่าจะเติม edge ลงในต้นไม้ยังไง ไม่ให้เกิด cycle นะอันนี้จะเป็น เราจะเรียน Data Structure พิเศษสำหรับ step เนี้ยนะฮะ ที่ตรวจว่าเพิ่ม e ได้หรือเปล่า นี่นะฮะ ส่วน reward delete ไม่มีใครเขียนนะครับ เราก็จะไม่ implement มันนะครับ คือแม่งทำยากจัดนะฮะจะลบแล้วกราฟขาดหรือเปล่า เช็คเช็คยากจัดครับ เขียนมาก็ช้าครับเพราะนั้นแม่งไม่มีใครเขียนเพราะนั้นเพราะอันนี้คือเศร้านิดหนึ่งก็คือไม่ implement นะฮะ เพราะว่ามัน implement ยังไงก็คงจะช้า มันมีวิธีทำให้เร็วแต่ว่าเราไม่ได้เรียนในวิชานี้แน่ๆนะฮะ โอเค เพราะฉะนั้นพอเข้าใจ strategy แล้วนะฮะ โอเคไหมฮะ โอเค ไปดูข้อ3ครับ